There's terror you've hidden deep within your abyss.
พวกเจ้านะรู้จักมนุษย์ที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจไหม ถ้าไม่แล้วก็ข้ามีสิ่งที่เจ้าจะให้ดู เรื่องของชายหนุ่มและหญิงสาวสามัญชนที่ตกหลุมรักองค์ชาย แต่ทว่าโลกนั้นไม่ใยดี หญิงสาวถูกลอบปลงพระชนม์เพราะว่าองค์ชายนั้นมาตกหลุมรักเธอ องค์ชายโกรธแค้น เขานั้นต้องการที่จะฟื้นคืนชีพหญิงสาวขึ้นมา จึงทำพันธสัญญากับปีศาจ แต่ว่านะ ปีศาจไม่เคยสัญญาเลยว่าจะฟื้นคืนชีพนาง สวัสดี ข้ามีนามว่า Zeph Noctial ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Prophecia